โรงเรียนสว่างวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลตากตก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก มีพื้นที่ 14 ไร่ มีอาคารเรียนจำนวน 3 หลัง ได้แก่ อาคารเรียนชั้นอนุบาล อาคารเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และอาคารเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 อาคารอเนกประสงค์จำนวน 1 หลัง โรงอาหารจำนวน 1 หลัง และอาคารห้องสมุดจำนวน 1 หลัง ซึ่งได้รับเงินบริจาคสนับสนุนการก่อสร้างจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และอดีตสวชลิน หาญสืบสาย เป็นจำนวนเงิน 700,000 บาท โรงเรียนสว่างวิทยาจัดการศึกษา 2 ระดับ คือ ระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษาจำนวน 9 ชั้นเรียน โดยปัจจุบันมีจำนวนบุคลากรและนักเรียนดังนี้ จำนวนครูและบุคลากร 1. ผู้อำนวยการโรงเรียน 2. ครูประจำการจำนวน 10 คน 3. ครูอัตราจ้าง ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วมจำนวน 1 คน 4. เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนจำนวน 1 คน 5. นักการภารโรงจำนวน 1 คน รวมจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 14 คน จำนวนนักเรียนปัจจุบันมีดังนี้ 1. ระดับประถมวัย 38 คน 2. ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 74 คน รวมทั้งสิ้น 112 คน จากการรายงานผลการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ 4 ผลการประเมินซา ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้นำผลการประเมินและข้อเสนอแนะจากท่านคณะกรรมการมาวิเคราะห์และวางแผนดำเนินการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นกว่าเดิม และได้เพิ่มเติมข้อมูลตัวชี้วัดใหม่ตามที่คณะกรรมการกำหนดไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ดังนี้ การศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ 1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง มีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว และโรงเรียนได้ดำเนินการประเมินพัฒนาการของนักเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปี เช่น การชั่งน้ำหนัก การวัดส่วนสูง ภาคเรียนละ 2 ครั้ง การจัดอาหารเสริมนมให้นักเรียนได้รับประทานทุกวัน การจัดอาหารเสริม การจัดอาหารกลางวันตามเมนูในสคูลลันช์ การออกกำลังกายกลางแจ้ง การจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะ การจัดกิจกรรมแปรงฟัน การดูแลป้องกันและการเฝ้าระวังความปลอดภัยจากโรคระบาด ตัวชี้วัดที่ 2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน และโรงเรียนได้ผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมวัย ตัวชี้วัดที่ 3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร โรงเรียนได้พัฒนาด้านการฟัง การอ่าน การพูด และการสื่อสารของนักเรียน ภายใต้โครงการกิจกรรม ลูกพระเจ้าตากอ่านออกเขียนได้ ส่งผลให้นักเรียนกล้าพูด กล้าแสดงออก และมีความพร้อมที่จะศึกษาในระดับประถมศึกษาต่อไป ตัวชี้วัดที่ 4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาเด็กภายใต้แนวคิดเก่งดีมีสุข เพื่อพัฒนาด้านอารมณ์และจิตใจ นอกเหนือจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การเคลื่อนไหวและจังหวะ ยังได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมอื่นๆ เช่น กิจกรรมการแสดงในวันสำคัญต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น กิจกรรมการแสดงบนเวทีในงานประเพณีต่างๆ ของชุมชน ตัวชี้วัดที่ 5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม ได้จัดกิจกรรมดังนี้ 1. การร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 2. การรู้จักทิ้งและเก็บขยะให้เป็นที่ภายใต้โครงการโรงเรียนปลอดขยะ 3. การรู้จักวางและเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบ ภายใต้โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 1 ดาว 2 ดาว และ 3 ดาว 4. การแต่งกายที่ถูกระเบียบ และตามกฎของโรงเรียน เช่น การแต่งกายชุดผ้าไทยและชุดขาว 5. การปฏิบัติตนที่ถูกต้องตามข้อตกลงของห้องเรียนและโรงเรียน มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการด้านพัฒนาการเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.2 กลยุทธ์ และเป้าหมายของสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม กลยุทธ์ และเป้าหมาย เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ตัวชี้วัดที่ 2.4 การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการส่งเสริม สนับสนุน กระตุ้นครูให้พัฒนาวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ และส่งผลงานตรงตามระยะเวลาที่กำหนดดังนี้ จากตำแหน่งครูผู้ช่วยเป็นครูคศ1จำนวน 2 คน ครูประถมวัยได้รับรางวัลนวัตกรรมที่เป็นเลิศด้านการจัดประสบการณ์สำหรับครูผู้สอนระดับเขตและจังหวัด ครูประถมวัยที่ได้รับรางวัลการประเมิน IQA จำนวน 1 ท่าน ตัวชี้วัดที่ 2.5 การนิเทศครูและการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 2.6 การนิเทศ กำกับ ติดตาม และการพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยระบบ PLC ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มั่นคงและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ และแนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย และภัยพิบัติ ตัวชี้วัดที่ 2.9 กระบวนการการเฝ้าระวัง การคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ตัวชี้วัดที่ 2.10 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก โรงเรียนได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านเพื่อจัดเก็บข้อมูลในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และคัดกรองนักเรียนเพื่อช่วยเหลือต่อไป โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเป็นอย่างดี มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ได้พัฒนาดังนี้ 1. ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรลูกพระเจ้าตาก รวมทั้งหลักสูตรโรงเรียนปลอดขยะ 2. ส่งเสริมให้ครูได้รับการอบรมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 3. จัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC 4. การนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ตัวชี้วัดที่ 3.3 การประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สรุปผลการประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ 1 มาตรฐานที่ 2 และมาตรฐานที่ 3 ในปีการศึกษา 2563 2564 และ 2565 อยู่ในระดับยอดเยี่ยม การศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษาดำเนินการดังนี้ 1. จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรลูกพระเจ้าตากอ่านออกเขียนได้ หลักสูตรโรงเรียนปลอดขยะ 2. โครงการพัฒนางานวิชาการ 3. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน 4. รายงานสรุปผลการดำเนินงาน โครงการเป็นไปตามที่เป้าหมายกำหนด 5. เผยแพร่ผลการประเมินให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทั้งในและนอกห้องเรียน ดังนี้ 1. การเรียนธรรมะทุกวันจันทร์ กับพระอาจารย์วัดสว่างอารมณ์ 2. โครงการโรงเรียนปลอดขยะ 3. โครงการเศรษฐกิจพอเพียง 4. โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 1 ดาว 2 ดาว และ 3 ดาว 5. โครงการเด็กไทยฟันดี 6. กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ 7. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือยุวกชาด 8. กิจกรรมกีฬา 9. กิจกรรมต้านภัยยาเสพติด 10. โครงการโรงเรียนสุจริต 11. โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ในโครงการและกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลอย่างมากมาย และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ดังนี้ 1. กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศ ชนะเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการเขียนเรียงความ และกิจกรรมการต่อคำคม 2. กิจกรรมการทำบายศรี 3. กิจกรรมทำน้ำหมักชีวภาพ น้ำยาล้างห้องน้ำ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ประชุมวางแผนร่วมกันโดยคณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน จุดอ่อน จุดแข็ง อุปสรรค และโอกาส ทบทวนการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ปัจจุบัน นำผลการประเมินทั้งภายในและภายนอกมาใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างรูปแบบบริหาร สว่างโมเดลในการบริหารงานสามารถนำไปเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปได้ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรลูกพระเจ้าตากอ่านออกเขียนได้ และหลักสูตรโรงเรียนปลอดขยะ จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำคู่มืองานประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำคู่มือการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ดร.ชยาชน แข็งเขตกร ผู้อำนวยการโรงเรียนสว่างวิทยา เป็นผู้ที่มีภาวะผู้นำทางวิชาการสูง และมีการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ได้รับการยอมรับและยกย่องอย่างยิ่ง เป็นผู้ที่มีความสามารถโดดเด่นทางวิชาการ สามารถเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำแก่ผู้อื่น และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลระดับดีมาก ผลการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ประเภทครูผู้สอน ผู้สร้าง และพัฒนาเทคโนโลยี รางวัลนวัตกรรมการปฏิบัติเป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับเขตและระดับจังหวัด ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ ได้ดำเนินการส่งเสริมด้านการจัดการเรียนการสอน และนิเทศกำกับติดตามผลอย่างต่อเนื่อง โดยทำการนิเทศภาคเรียนละ 2 ครั้ง ปีการศึกษาละ 4 ครั้ง และนำผลการนิเทศไปปรับปรุงพัฒนา ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย และภัยพิบัติ ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ 1. ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อจัดเก็บข้อมูล 2. วิเคราะห์ข้อมูลและคัดกรองนักเรียนตามความจำเป็นเร่งด่วน 3. ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นเร่งด่วน 4. ติดต่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอรับความช่วยเหลือหรือส่งต่อต่อไป ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. ประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละ 1 ครั้ง 2. คัดเลือกตัวแทนผู้ปกครองชั้นละ 1 คน เป็นคณะกรรมการสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียน มาตรฐานที่ 3 พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องดังนี้ 1. จัดทำคู่มือการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรแกนกลาง 2. ออกแบบเครื่องมือวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับเนื้อหาและวัยของผู้เรียน และตรงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ 3. กำหนดวิธีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลายและเหมาะสมกับผู้เรียน 4. การวัดและประเมินผลอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 5. การนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนต่อไป สรุปผลงานรางวัลที่ได้รับมีดังนี้ 1. เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลตากตก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ปีการศึกษา 2563 1. ครูได้รับรางวัลครูดีแห่งแผ่นดิน การศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. โรงเรียนได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในการนำเสนอ Best Practice 3. โรงเรียนได้รับรางวัลบ้านตากเมืองสะอาดปราศจากโฟมระดับดีเยี่ยม 4. มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้อันดับ 1 ของเขตพื้นที่การศึกษา และสูงกว่าระดับประเทศร้อยละ 95.1 ปีการศึกษา 2564 1. โรงเรียนได้รับ IQA Award ดีเด่น ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง 2. ครูผู้รับผิดชอบ IQA Award ได้รับรางวัลระดับดีเด่น 3. เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 1 ดาว 4. มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ด้านคณิตศาสตร์และภาษาไทยที่ 9 ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาว ได้รับรางวัล IQA Award ระดับดีเด่น โรงเรียนขนาดเล็ก นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับชาติ ครั้งที่ 70 จังหวัดน่าน นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันเรียงความ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับชาติ ครั้งที่ 70 จังหวัดน่าน ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ระดับเขตตรวจราชการที่ 67 รางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษาบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โรงเรียนได้รับการตรวจสอบคุณภาพหลักสูตรสถานศึกษาอยู่ในระดับดีเยี่ยม รางวัลเครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดี ระดับยอดเยี่ยม ภายใต้เครือข่ายตากตกเกาะตะเภาฟันดี ศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลก ครูได้รับรางวัลระดับดีมาก ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทครูผู้สอนและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีโอเบคคอนเทนต์ ครูได้รับรางวัลนวัตกรรมที่เป็นเลิศ ด้านการจัดประสบการณ์สำหรับครูผู้สอนระดับเขตและระดับจังหวัด ครูได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning ระดับดีเยี่ยม โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการประกวดคลิปโรงเรียนผู้พิทักษ์ฟันดีรุ่นที่ 3 ระดับเขต ศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลก โรงเรียนสว่างวิทยาจะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นผู้ใฝ่เรียนใฝ่ดี มีน้ำใจตลอดไป